สวัสดีครับ <coughs> เช้านี้นะครับผม นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวนครพนมบ้านเรานะครับ ช่วงนี้ก็ความหนาวก็อยู่ที่ เก้า องศาถึง สิบห้า องศานะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ เรากำลังผ่านวัดพระธาตุพนมนะครับ กลางคืนหนาวนะครับผมใครอยากมาสัมผัสลมหนาวที่นครพนมก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูท่องเที่ยวนะครับผม อันนี้บรรยากาศหน้าวัดพระธาตุพนมแสงแดดอ่อนๆนะครับเดี๋ยวของค้าของขายครับผม นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรกันช่วงนี้นะครับ แต่ว่า ถ้านักเที่ยวจะมานะครับ ก็แนะนำให้เข้าด้านหลังของวัดพระธาตุพนมจะมีประตูเข้า ประตูทางทิศใต้นะครับ แล้วก็จอดรถด้านหน้าก็ได้นะครับ แต่มันเข้าถ้าจะเข้าตรงนี้ ไม่ได้นะครับผม โอเคครับบรรยากาศ ธาตุพนมเรานะครับ เช้านี้เอามาให้ชมกันครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ